สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องพิพัฒน์ Channel ค่ะ นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ trick การแชร์ลิงก์โปรไฟล์นะคะทุกคน จากแบบว่าให้แบบคลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บแล้วเข้าโปรไฟล์แบบได้เลยนะคะ ทุกคนเราจะมารวมให้มัดรวมอยู่ในคลิปเดียวนะคะ ทุกคนก็จะมี Facebook IG Line TikTok YouTube นะคะ 5 แอปนี้หลักๆเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แอปแรกเลยนะคะ เป็นแอป Facebook นะคะ ทุกคนแอปก็จะเข้าแอป Facebook เลยนะ เข้าแอป Facebook นะคะ ทุกคนตรงนี้เลยนะ เข้า Facebook ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเด้งมาถึงที่หน้าเรานะคะ ทุกคนเราก็จะกดเข้าไปที่โปรไฟล์ตรงนี้ จะขึ้นรูปไปให้ดูฝั่งนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็กด 3 จุด มันจะมี 3 จุดนะทุกคน แล้วก็กด คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ กดคัดลอกลิงก์ไปได้เลย แล้วเราก็จะไปใส่ในโน้ตหรืออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวสร้างโน้ตใหม่ให้นะคะ แล้วก็ วางไปได้เลย แล้วก็เวลาคลิกไปมันก็จะคลิกแบบเข้ามาหน้าลิงก์โปรไฟล์เราเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็น Line ละกันเนาะ Line ก่อนละกัน Line นะคะทุกคน พอเข้า Line ใช่ไหมคะ เราจะกดเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็กดเชิญ เชิญแล้วก็ SMS หรือว่าอีเมลก็ได้นะคะทุกคน เราก็กดไปลิงก์ใดลิงก์หนึ่งก็ได้เบอร์ใครก็ได้สักคนนะ ลองเอาเบอร์ ใครดี เป็นเบอร์พ่อละกัน นี่นะคะมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาคัดลอกกันตรงนี้นะคะ ครอบไปเลยแบบตรงนี้ครอบไปเลย เราก็จะมาใส่ ในหน้านี้นะคะ ตึ๊ดกดต่อไป ต่อไปจะเป็นแอป Instagram นะคะทุกคน Instagram กดเข้าลิงก์ Instagram ได้เลย นะคะ กดเข้า 3 ขีด ตรงนี้ เข้าการตั้งค่านะคะทุกคน แล้วก็ติดตามและเชิญเพื่อนนะคะ ต่อไปแล้วก็เชิญเพื่อนทาง เดี๋ยวจะวงไว้ให้ดูว่าตรงไหนนะคะ แล้วเราก็กด คัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะทุกคน พอคัดลอกปุ๊บเราก็จะไปวางไว้ที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่มันจะขึ้นมายาวอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนแอป Instagram เสร็จแล้วเราจะไป TikTok กันก่อนเลยนะคะ จะมาแอป TikTok TikTok ก็คือเข้าหน้าโปรไฟล์นะทุกคน TikTok เข้าหน้าโปรไฟล์แล้วก็ กด ไหนวะ นี่นะคะทุกคนเอาใหม่ กดโปรไฟล์ กดตั้งค่านะคะทุกคน แก้ไขโปรไฟล์ ไม่ใช่ กด3ขีดก่อนทุกคนลืมเอาใหม่ แล้วก็กดตั้งค่าหาตั้งค่าไม่เจอ แล้วก็กดแชร์โปรไฟล์ได้เลยนะคะทุกคน คัดลอกลิงก์เหมือนเดิม ไปวางในแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ ที่เราต้องการวางนะคะทุกคน ต่อไปแอปสุดท้ายนะคะทุกคน เราจะ ทำ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน แอลอะเคยเป็นใช่ปะคือ แชร์ไม่ได้ว่าแบบ แชร์ได้แต่เป็นคลิปอย่างเดียวอะแต่ว่าแชร์หน้า YouTube โปรไฟล์ YouTube ตัวเองไม่ได้ก็เลยแบบลองหาวิธีทำนะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เรานะคะทุกคน แล้วเราก็จะกดมาที่ช่องของคุณ ช่องของคุณก็คือตรงนี้ แล้วเราก็จะกดสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้ แล้วก็กดแชร์นะคะทุกคน แล้วกดคัดลอกลิงก์เหมือนเดิมเลยค่ะตรงนี้ แค่นี้นะคะ ทุกอย่างเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแบบ มาไม่นานมากแล้วก็เป็นทริคแบบง่ายๆนะคะทุกคน เราก็จะแบบเข้าไปได้ง่ายเลยเนี่ยพอเข้า YouTube ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลย เป็นทริคแบบเล็กๆน้อยๆสำหรับว่าแบบว่าใครอยากจะ เอาหน้าโปรไฟล์ตัวเองไปลงงานหรือให้คนอื่นดูอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็เม้นคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วก็ เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ยังไง หรือว่าใครรู้วิธีอื่นอะไรอย่างนี้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ